อย่าลืมนะครับ ฝากกรุณานะครับ ช่วยแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับนะ ครับ
มี FC ถามนะครับว่านะครับช่วง ไอ้ลิ้มโดนยิงกระบาลนะครับ นะ ยิงกระบาลแถวนะครับวิสุกษัตริย์นะครับมาถนนวิสุกษัตริย์ นะครับใครเป็นรัฐบาลขนาดนั้นครับ นะ อย่าลืมนะครับท่านทักษิณอยู่ต่างประเทศครับ นะ ท่านทักษิณโดนล้มอำนาจแล้วไปอยู่ต่างประเทศนะครับอภิสิทธิ์ครับ เป็นรัฐบาลแต่งตั้งรัฐบาลในค่ายทหารครับ <laughs> เห็นหรือยังครับกลุ่มเนวิน ท่านสมัครนะครับท่านสมัครโดนปลดนะครับจาก นะครับพวกชั่ว9ตัวครับนะผัดกับข้าวออกทีวีครับ นะตุลาการเนี่ย นะครับพวกนี้ไม่สำนึกไม่รับผิดชอบอะไรเลยครับ นะเดี๋ยวผมจะโยงให้เห็นนะครับ แล้วก็ นะครับหลังจากนั้นท่านยงยุติยไพรัตน์เป็นประธาน สภาผู้แทนราษฎร นะ โดนข้อหาซื้อเสียงครับ จากกำไปนะครับจากกำนัน นะครับควายควายคนหนึ่งครับ ชัยวัฒน์ฉางเข้าคำครับ กำนันจังหวัดเชียงรายครับท่านผู้ชม นะเหตุ นะครับ ใส่ร้ายว่าท่านยงยุติยไพรัตน์ซื้อเสียงครับ นะมาพบท่าน3คันรถตู้ครับแต่กำนันตัวเหี้ยตัวเดียวที่เห็นครับ แต่9ตัวไปเชื่อกำนันคนเดียวครับ <laughs> มันตลกไหมครับท่านผู้ชมนะ มึงไปให้เครดิตครับ กำนันคนเดียวปากเดียวครับในรถตู้เขาบอกว่านะครับ3คันคิดดูครับอย่างน้อยก็ต้อง20คนแล้ว เขาบอกว่าท่านไม่ได้ให้ ท่านเลี้ยงข้าวครับคุยเรื่องท้องถิ่นครับเรื่องให้ท่านช่วยเหลือในฐานะที่ท่านเป็นนักการเมืองนะครับท้องถิ่นไปเป็นนักการเมืองเป็นสสที่นั่น ช่วยหน่อยท่านนะอยากได้แหล่งน้ำครับพืชผลเกษตรตายหมดแล้วอยากได้แหล่งน้ำท่านช่วยสนับสนุนหน่อยครับขุดบ่อให้หน่อย ประสานแมคโครประสานแค่นั้นครับ นะกำนันก็มา3รถตู้เลยครับ แต่ชัยวัฒน์เดี๋ยวมันเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ขนาดนั้น ผมถามนะว่านะครับไอ้สุพจน์ไข่มุกไอ้ควาย นะครับ <laughs> แล้วมึงตัดสินได้ยังไงมึงไปเชื่อยังไงไอ้กำนันคนเดียวครับ นะก็เหมือนกับพวกตุลาการเนี่ยครับ ไปเชื่อกระดาษแผ่นเดียวนะครับของไอ้ธีรยุทธ์ที่ยุบพรรคก้าวไกลครับ นะไปเชื่อพวกนะครับสว ที่มาจากการเลือกตั้งนักลากตั้งของประยุทธ์ประวิตรเนี่ยครับ ไปปลดท่านเศรษฐาครับก็เห็นไหมครับ คนพวกนี้ไปให้ราคามันทำไมล่ะครับท่านผู้ชม นะพวกเห็บหมาครับพวกนี้ นะครับไม่ยอมรับการเลือกตั้งของประชาไม่คือมันไม่ยอมรับ กติกาการเลือกตั้งของประชาชนครับ นะ เห็นไหมครับ ไปฟังยงยุติไปฟังกำนันคนเดียวครับบอกว่าซื้อเสียง นะครับแจกเงินจ่ายเงินซื้อเสียงเรียกมาเพื่อจ่ายเงินซื้อเสียงครับ ทั้งที่นะครับ ทั้งที่กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 นี่ครับ นะยังไม่ได้บังคับใช้ด้วยนะครับที่มาพบขนาดนั้นครับ นะมันเป็นเอาเรื่องเอาราวครับต้องยุบพรรค นะครับพลังประชาชนขนาดนั้น โดยเฉพาะตุลาการ9ตัวนี่ครับที่ผมด่าทุกวัน นะมันสร้างประโยชน์อะไรกับประเทศชาติครับ นะทวงความเจริญของประเทศครับ นะมึงลาออกได้มึงลาออกไปมึงอย่าอยู่ครับพวกควาย มึงอย่าอยู่ นะประเทศนี้เป็นของพวกมึงคนเดียวเหรอ นะเอาคนอย่างนี้แหละครับมาตัดสินบ้านเมือง นะคุณเชื่อคนแบบนี้เหรอ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับอย่าเหมือนท่านอุ๊งอิ๊งอย่างนี้ นะครับคุณจะเชื่อใครครับ ระหว่างคนที่มาจาก11ล้านเสียง นะครับกับคนที่มาจากนะครับรัฐประหารจากประวิตรประยุทธ์จากคน3คนครับ คุณจะเชื่อใครผมถามหน่อย นี่ครับ นะผมไม่เชื่อไงครับผมไม่เอาคนพวกนี้ นะครับอย่างมาเห็นไหมสวมาลากตั้งกันอีกครับเลือกกันเองอีกครับท่านผู้ชม มากินเงินเดือนภาษีประชาชนอีกครับ เห็นหรือยังครับ นะขนาดนั้นนะครับประวิตรเป็นกลาโหมครับหลังจากยุบพรรคนะครับ นะตัดสิทธิ์ท่านยงยุทธ ติยภัยรัตน์นะครับหงายท้องไปแล้วครับก็มีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ ฟอร์มรัฐบาลในกลุ่มเนวินนะครับ กลุ่มชวรัตน์ชาญวิรกุลพ่อของอนุทินนี่แหละครับ ก็ไปรวมกับประชาธิปัตย์ไงเห็นหรือยังครับ ไปรวมกับประชาธิปัตย์ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารกลุ่มเนวินหักหลังนะครับพรรคเพื่อไทยขณะนั้นท่านประชาพรหมนอกครับ นะลงชิงตำแหน่งขนาดนั้นครับ นะพวกนี้หักหลังครับ นะ <laughs> พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับขนาดนั้นนะครับ หงายท้องครับเพราะว่าเนวินหักหลัง ชวรัตน์ชาญวิรกุลครับ กลุ่มของพวกนะครับ เนวินครับครูใหญ่หักหลังครับท่านผู้ชม แลกกับคดีก้ายาง91ล้านต้นครับ 1,200 ล้านครับ เนวินไม่ติดคดีไงครับเห็นไหมครับเห็นหรือยังครับ นะ เห็นไหมครับคดีก้ายางนะครับ เนวินเนี่ยกินโกงไปเท่าไหร่ล่ะครับท่านผู้ชม นะปรากฏว่า 1,200 ล้านนี่จบไปเลยครับคดีเนวินนี่โดนเป่าเกลี้ยงเลยครับที่ไปรวมกับประชาธิปัตย์ ที่ได้อภิสิทธิ์เป็นนายกตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนะครับ นะที่ไปที่มาอนุพงศ์ก็มีส่วนร่วมนะครับ ในการปกป้องพวกยึดทำเนียบพวกยึดสนามบินนะครับพวกยึดศูนย์ราชการครับ นะเห็นภาพหรือยังครับ นะพี่น้องเห็นภาพหรือยังครับ นะแล้วก็ประวิตรเป็นกลาโหมขนาดนั้นครับ นะประกาศ นะครับกฎ <coughs> พลกนะครับบริหารราชการแผ่นดินครับ แล้วเราจะไว้วางใจได้ยังไงครับคนไทยครับ ในเมื่อมันไม่ได้เลือก ประชาชนไม่ได้เลือกไงมันจะแคร์ประชาชนได้ยังไงครับ นะมันก็รับกล้วยดีครับอยากเป็นไหมล่ะมาปปชใครอยากเป็นมานี่ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้แดงสามวาเคลียร์ให้ นะครับอันตรายมากครับ เอามาเป็นนะครับ นะเอามาเป็นได้ยังไงครับแบบผมไม่เข้าใจครับ นะอย่างตรวจการแผ่นดินอย่างนี้ครับมันก็เป็นคนสรรหาทั้งหมด นะครับใครอยากจะเป็นมาครับเอาเงินมาพูดง่ายๆ นะครับผมกล้าดูถูกเลยครับเพราะว่าคนพวกนี้มันดูถูกประชาชนเลยครับมันไม่เกียรติประชาชนตั้งแต่คนล่างเลยครับโดยว่าไอ้มีชัย ไอ้เจต ไอ้ประสาน นะพวกควายธรรมนูญมึงปล่อยมาได้ยังไงรัฐธรรมนูญแบบนี้มึงปล่อยมาได้ยังไง นะบ้านเมืองเป็น สมบัติส่วนตัวบิดาของพวกมึงเหรอมึงถึงไม่กล้าทำกับพี่น้องประชาชนเอง ที่กูกล้ากูอาสาเนี่ยกูอยากจะพูดให้มึงอายไง พวกมึงอาย พวกมึงหน้าด้านพวกมึงควายไง นะประเทศมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ ประชาชนเลือกตั้งมาแทบตายครับ นะเลือกตั้งมาต้องตายครับ คน9 คนครับเป็นคนตัดสินครับ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วพวกควาย <laughs> ถ้ามันมาจากการเลือกตั้งเหมือนกับนะครับเหมือนกับอเมริกาผมไม่ได้ว่าเลยนะครับ เขามาจาก50 กว่ารัฐครับสว100 คนสว100 คนก็มาเป็นคนสรรหาองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้ นะครับตุลาการอย่างนี้เขาเป็นคนสวมาจากการเลือกตั้งนะครับ ทุก4 ปีนะครับ มาเป็นคนสรรหาครับท่านผู้ชม นะสรรหาตุลาการครับ นะอย่างทำเข้ามานี่ก็นะครับกระทืบบอกหมดครับ ชุดเก่าของไบเดนนี่ทืบบอกหมดไม่เอาไว้ นะครับเขาไม่มีนะคนไปร้องบอกว่านะครับ นะทำลายนิติรัฐทำลายนิติธรรมไม่มีนะครับท่านผู้ชม นะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องนะครับสะสางกันครับ นะผมถึงบอกว่าคนพวกนี้ไม่เคยเห่า จุรินทร์ก็ไม่เคยเห่าครับเรื่องนี้มึงอย่าจะรอนะ ที่เข้ารวมพลคนกล้านะครับไปสัมมนาที่ไหน นะ มึงนะครับ ประชาชนเนี่ยสมัยหน้านะครับ มึงจะรอดหรือเปล่าสมัยหน้า นะครับ เพราะว่าสื่อสารทุกวันมึงต้องเข้าใจนะจุรินทร์ มึงจะเล่นการเมืองแบบเก่าๆเนี่ยมึงไม่รอดสอบตกบ้านใหญ่ไม่เหลือครับ มาเล่นแบบเก๋าๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ครับประชาชน เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารมานะครับ360 องศาทุกด้านเขารู้ครับ นะเห็นไหมครับที่ผมเจาะเนี่ยเขาก็รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงและเขาจะยอมไหมครับ ถ้าประชาชนเขารู้อย่างที่ผมพูดวันนี้นะครับ เขาจะไปรับนะครับเขาจะไปทำประชามติรับเหรอครับเขาไม่รับเพราะเขาไม่รู้ไงเขารู้แต่ว่า อยากเลือกตั้งครับแค่นั้นเองครับ นะเห็นไหมครับการร่างกฎหมาย ผมจะเอาตั้งแต่ปี 40 นะครับ นะ มันลดอำนาจประชาชนลงนะครับปี 50 ฉบับหน้าแหลมฟันดำเห็นไหมครับสวนะครับ150 คนครับ มาจากการแต่งตั้ง นะครับ 50% ครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะ แต่ปี 40 มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดนะ ก็แสดงนี่มันคือการลดอำนาจของประชาชนไงครับ นะผมถึงไม่ยอมกับพวกนี้ไง ยิ่ง 60 หนักไปเลยครับ เลือกกันเองครับ